สวัสดี สวัสด
Kumusta ค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครู Kwang นะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครู Kwang ก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ ก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ธงประจำชาติฟิลิปปินส์ ชุดประจำชาติ อาหาร ดอกไม้ แล้วก็ตัวสัตว์ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะคำทักทายของประเทศฟิลิปปินส์คือ Kumusta นะคะ ที่คุณครู Kwang ทักทายเด็กๆ เมื่อกี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครู Kwang ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆ ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งเที่ยวฟิลิปปินส์ กุ๋งกิ่งยิ้มแย้มเริงร่า นั่งเครื่องบินมุ่งหน้าออกเดินทางไกล กุ๋งกิ่งเที่ยวฟิลิปปินส์ ดินแดนแห่งหมู่เกาะและภูเขาไฟ เมืองหลวงชื่อมะนิลา หมู่เกาะในมหาสมุทรกว้างใหญ่ คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ อยู่ห่างไปทางทิศตะวันออกของไทย เดินเล่นที่สวนรีชัน มีทั้งพิพิธภัณฑ์และสวนขนาดใหญ่ สวนสำคัญของกรุงมะนิลา เป็นศูนย์การศึกษาและพักผ่อนหย่อนใจ โบสถ์เซนต์โจเซฟมีเครื่องดนตรี อายุกว่า100 ปีคือออร์แกนไม้ไผ่ สมบัติวัฒนธรรมของชาติ บาทหลวงจากสเปนเป็นผู้สร้างไว้ รถจี๊ปนี่มีเอกลักษณ์ ทั่วโลกรู้จักสีสันสดใส กุ๋งกิ่งนั่งรถเที่ยวกรุงมะนิลา ตื่นเต้นตื่นตาเห็นสิ่งแปลกใหม่ ตีนิกลิง ชื่อเสียงลือเลื่อง การเต้นรำพื้นเมืองโดยใช้ไม้ไผ่ เคาะตามจังหวะกระโดดก้าว คล้ายการรำลาวกระทบไม้ของไทย เที่ยวเมืองเก่าอินทรามูรอส สถานที่ยอดนิยมชาวสเปนสร้างไว้ รุ่งเรืองในสมัยโบราณ เคยเป็นป้อมปราการศูนย์กลางทันสมัย เทศกาลฮาตีฮาติฮัน ประเพณีสำคัญสีสันสดใส แต่งกายแบบชนเผ่าแปลกตา เต้นรำเริงร่าตามจังหวะเร้าใจ หลากหลายอาหารฟิลิปปินส์ ลองกินอโดโบรสชาติถูกใจ เลโซนซีซิกซินิกัง อ้ำ อร่อยจัง ฮัลโล ฮัลโล น้ำแข็งใส เที่ยวเกาะโบโฮ ห้ามพลาด กลุ่มเนินเขาประหลาดนับพันเรียงราย เรียกว่า เนินเขาช็อกโกแลตแปลกตา รูปร่างลักษณะสวยงามน่าสนใจ ฟิลิปปินส์หมู่เกาะแห่งความสุข กุ๋งกิ่งแสนสนุกเห็นสิ่งแปลกใหม่ มาเที่ยวฟิลิปปินส์ด้วยกัน ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของไทย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิทานที่คุณครู Kwang นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เด็กๆก็ได้ไปเที่ยวประเทศฟิลิปปินส์กับกุ๋งกิ่งแล้วก็คุณครู Kwang นะคะ แล้ววันนี้คุณครู Kwang ก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ธงประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง1ส่วน ยาว2ส่วน ตอนต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว ภายในมีรูปดวงอาทิตย์รัศมี8แฉก ล้อมด้วยดาว5แฉก3ดวง ตามมุมของรูปสามเหลี่ยม รูปเหล่านี้เป็นสีทอง ส่วนที่เหลือของธงนั้นเป็นแถบแบ่งครึ่งตามด้านยาวของธง ครึ่งบนพื้นสีน้ำเงิน ชุดประจำชาติฟิลิปปินส์ ผู้ชายนุ่งกางเกงขายาวและสวมเสื้อที่เรียกว่าบารองตากาล็อก ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้าใยสับปะรด มีบ่าคอตั้งแขนยาวที่ปลายแขนเสื้อที่มีข้อมือจะปักลวดลาย ส่วนผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาวใส่เสื้อแขนยาว จับกีบยกตั้งขึ้นเหลือไหล่คล้ายปีกผีเสื้อเรียกว่าบาลินตาวัก ดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์คือดอกพุดแก้ว ดอกมีสีขาวกลีบดอกเป็นรูปดาว มีกลิ่นหอม บ้างก็ส่งกลิ่นในตอนกลางคืนถือ อาหารประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์คืออะโดโบ เป็นอาหารที่ทำกินเองในทุกบ้าน และแทบจะเป็นเมนูที่อยู่ในทุกร้านอาหารของประเทศฟิลิปปินส์ เมนูจานนี้มักทำจากหมูหรือไก่ หมักด้วยซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู และกระเทียมสับ และปรุงรสเพิ่มด้วยพริกไทย สัตว์ประจำชาติฟิลิปปินส์คือ ควาย ในประเทศฟิลิปปินส์ถูกนำมาใช้แรงงานเหมือนในประเทศเวียดนาม ทั้งแรงงานในการเกษตรกรรมและด้านการชักลากหรือลากของหนัก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครู Kwang นำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์นะคะ คุณครู Kwang เชื่อว่าเด็กๆได้ความรู้มากเลยนะคะ แล้วก็ได้ฟังนิทานจากกงกิ่งด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครู Kwang ก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและระบายสีดอกไม้ประจำชาติฟิลิปปินส์ให้สวยงามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย